ดูเด็ก กำลังตื่นนอน
เพิ่งตื่นนะคะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อันนี้เขินเขิน อะเอ๋ อันนี้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ เอ้ อาจ๊ะเอ๋ เอ้ จ๊ะเอ๋ลูก อันนี้เขินเขินเขิน จ๊ะเอ๋ เอ๊ะมีเด็กกำลังตื่นนอน เอ๊ะ
อันนี้เพิ่งตื่นนะคะทุกคน
อันนี้ ไปหัวนะโอ้โหแข็งแรงมาก
ว้าวไปเด็ก
แข็งแรงมาก ไหนมาดูกันซิว่าเขาแอบยิ้มอีก
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แอบยิ้มอีกแล้ว แอบยิ้มอีกแล้ว อันนี้เขิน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 อารมณ์ดี อารมณ์ดี เด็กเขินจะเอะ โอ้ยกหัวได้ละยกคอได้ละยกคอได้ละ เฮ้ยเขายกคอได้นิดนึงเห็นไหม
เก่ง
เก่งโอ้ยอุ้ยยกคอได้ละแข็งแรงมากเลย
เก่งอ่ะ
พี่จีต้องอยู่ข้างบนหัวน้องสิ
อี
จีอยู่ตรงนี้นี่ดูดิ
เอ๋
ดูน้องยกคอนะดูน้องยกคอได้ไหม เอ้ยยกคอได้ไหมจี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 
ครับพี่นี่ครับ
จีจีจี
ยกได้ไหม
อารมณ์ดีอ่ะลูก อารมณ์ดี Good afternoon ครับ Good afternoon
พลิกก่อนพลิกตัวก่อน
จีจี
พลิกตัวก่อนพลิกตัวก่อน
จีจีจี เก่งอารมณ์ดีจังเลยลูก <laughs>